ตำรวจภูธรเขาพนมเร่งหากลุ่มผู้ก่อเหตุที่ใช้ปืนลูกซองยิงเข้าไปในขนำในสวนปาล์มน้ำมันหมดสัมปทานที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่แต่ว่ากระสุนปืนนั้นไปถูกเด็กหญิงวัย 10 ขวบเสียชีวิตนะคะเบื้องต้นตำรวจก็คาดว่าเป้าหมายที่แท้จริงของกลุ่มผู้ก่อเหตุนี้ต้องการที่จะสังหารบุคคลที่ชักชวนครอบครัวของเด็กที่เสียชีวิตนั้นเข้ามาอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ ตำรวจชุดคลี่คลายคดียิงเด็กหญิงวัย 10 ขวบที่เสียชีวิตที่ขนำในสวนปาล์มหมดสัมปทานตำบลสินปุนอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ช่วงค่ำคืนวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมายังหาหลักฐานเพื่อเชื่อมโยงไปยังกลุ่มผู้ก่อเหตุยิงเด็กเสียชีวิตค่ะ ตำรวจเปิดเผยว่าชุดคลี่คลายคดีได้เรียกพยานแวดล้อมมาสอบปากคำแล้ว 5 ปากแล้วก็เก็บคราบเขม่าวดินปืนจากบุคคลในที่เกิดเหตุและใกล้เคียงจำนวน 8 คนขณะนี้ก็อยู่ระหว่างรอผลจากกองพิสูจน์หลักฐานและจากการตรวจคราบเขม่าวดินปืนจากตัวเด็กก็พบมีคราบเขม่าวดินปืนด้วยทำให้เชื่อว่าวันเกิดเหตุที่ผู้ก่อเหตุมาซุ่มยิงมีคนยิงปืนสวนผู้ก่อเหตุออกไปด้วยค่ะ ส่วนแนวทางการสอบสวนขณะนี้ตำรวจก็ได้เรียกตัวในดำซึ่งเป็นผู้ชักชวนให้ครอบครัวเด็กหญิงที่ถูกยิงเสียชีวิต มาจับจองพื้นที่หมดสัมปทานเมื่อประมาณ 6 เดือนก่อนมาสอบปากคำด้วยเพราะว่าก่อนเกิดเหตุในดำนะคะนั่งอยู่ในขนำด้วยค่ะแต่ว่าได้ออกไปก่อนที่จะมีการยิงกันขึ้น ส่วนปมสังหารตำรวจก็เชื่อว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนั้น มุ่งเป้าหมายไปยังตัวในดำซึ่งเป็นผู้ที่ชักชวนกลุ่มชาวบ้านเข้ามาจับจองพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันหมดอายุสัมปทานรายละ 5 ไร่เพื่อที่จะปลูกผักเลี้ยงวัวซึ่งอาจจะทำให้สร้างความขัดแย้งกับกลุ่มผู้ที่จับจองพื้นที่ไว้ก่อนหน้านี้จึงได้มาซุ่มยิงแต่ว่ากระสุนปืนพลาดไปถูกเด็กเสียชีวิตค่ะ
พอต้องมาเลยลูกชุด